แต่ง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 สวัสดีครับผมนนทนนท์นะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Train to What the Food Season 2 แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยมันจะต้องมีภารกิจอะไรบางอย่างที่ให้ผมมาทำแน่นอน ซึ่งจะบอกว่าเท่าที่ดูกวาดตาไปเห็นอุปกรณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับ มันใช่แน่ๆเลยแล้วมันเหมาะกับผมมากในช่วงนี้ที่ผมติดซีรีส์แล้วก็นอนอยู่บ้าน อย่างแรกก่อนเลยนะครับ การถ่ายทำนี้จะผ่านไปเร็วมากเพราะว่าที่นี่แอร์เสีย
ตู้เย็นนี้คุณจะไม่เห็นมันถูกเปิดแน่นอนนะเพราะว่าตู้เย็นนี้นะครับเหม็นมาก
เราจะผ่านไปเร็วๆแล้ววันนี้เมนูของเราต้องบอกว่าทำง่ายและทุกคนก็ทำได้เพราะมันไม่ได้ยากไปดูกันวันนี้จะทำอะไรครับ อะไรอ่ะ ท็อป เธอเข้าวงการวันแรกปะเนี่ย
เขาทำงานทำการมึงมาเสียงดังอะไรเนี่ยพี่พัด
ฉันถ่ายรายการอยู่เธอก็อ้าว และวันนี้นะครับที่เราจะทำนะครับก็คือทำป๊อปคอร์น5รสชาติ คาราเมลขั้นตอนหลักๆเลยอันนี้เป็นแค่เรื่องของการแต่งรส แต่ว่าขั้นตอนหลักของมันจริงๆอุปกรณ์วัตถุดิบเนี่ยมีแค่นี้ครับมีน้ำตาล มีเนย มีข้าวโพดแล้วก็น้ำมันครับพูดตรงๆเลยนะตู้เย็นแม่งไม่ได้เปิดนะตอนนี้เหม็นเหมือนกินเลยอะ เราจะทำแล้วชิมทีละรสนะครับตอนนี้นะผมต้องเริ่มเปิดก่อน คือผมใช้เตาแบบนี้จาก WhatTheFood ทั้งนั้นเลยอะแล้วก็พอเริ่มใช้ไปแล้วรู้สึกแบบสะดวกว่ะ แล้วด้วยความที่พอใช้ลูกอมเนี่ยพวกเรามองกันแล้วลงความเห็นกันว่ามันน่าจะมีความมันจากลูกอมอยู่แล้วเพราะนั้นลองไม่ใส่น้ำมันดูเอ้ยดูคล่องจังว่ะดูเดี๋ยวผิดคอนเซปต์นนทนนท์หรือเปล่า <laughs> เออ อันนี้คืออะไรของ mock up ปะเนี่ยไปเอาของโชว์หน้าร้านปะ เอามาช่วยหน่อย
หามึงบักหามึง เอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยโอเค แล้วมันก็ละลายประมาณนึงนะแล้วเราก็จะใส่เมล็ดข้าวโพดลงไปเลยนะครับหลังจากนี้ อินนัก กินเบ้า กินกระทะนะ อุ้ยอ๋อนี่คือมาแล้วเหรอเราต้องปิดแล้วต้องปิดแล้ว เอาเธอมา <laughs> เฮ้ยมาว่า เฮ้ยมา อันนี้ใครที่ กะไฟได้ก็อาจจะเบากว่าของเราด้วยนิดนึงก็ดีครับเหมือนจะระเบิดใส่หน้ากูด้วย
พอทีอย่างเงี้ยกระทะแม่งสูงจ้ะทีทำกับข้าวแจกหมอ50เสิร์ฟโต๊ะเอาถ้าต่ำกูก้มทีนี่ตั้งฉาก
นี่ไงชิมได้ชิมได้ ไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้ปรุงเองเพราะเธอกล้าชิมอยู่แล้วล่ะ
ได้ข่าวว่าเค้กไข่ญี่ปุ่นทีมงานชิม
เฮ้ยคุณพ่อผมก็ชิมคุณพ่อไม่ค่อยกินอะไรฝีมือผมนะ เขาดูเขาภูมิใจแต่เขาก็เหมือนพวกคุณนั่นแหละเขาก็เปลือกๆเหมือนกัน แต่เค้กไข่ล่าสุดเขา โอเค แม่งยังตุ๊บตับ แต่มันเหนียวอ่ะผมว่าไม่น่าจะกรอบเพราะน้ำมันเยอะไปหน่อยรอบนี้นี่ครับทุกคนรสแรกรสคาราเมล ของเราเนี่ยมีจุดที่พลาดหลายจุดก็คือเรื่องของไฟที่เราเบาสุดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เบาพอเท่าไหร่แล้วก็รวมไปถึงตัวคาราเมลเนี่ยครับมันละลายจนหนืดมากเกินไปไม่มีกลิ่นไหม้ครับอันนี้นะคาราเมลเลย ได้ยินเสียงปะ work เอาจุดที่เราผิดพลาดเมื่อกี้ไประวังเวลาที่ทุกคนทำอยู่ที่บ้านนะรับรองว่า work อันนี้ work ครับรสชาติต่อไปนะครับนั่นก็คือลูกอม นะครับเข้าได้นะครับบอกเลยว่าผมเป็นแฟนจริงๆแล้วก็วันนี้เราก็เลยเกิดรสชาตินี้ขึ้นมานะเป็นรสชาติที่พวกเราตั้งชื่อว่าลูกอมช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาล หวานหวาน ถูถูถุยถุยไม่ได้อันนี้เพราะฉะนั้นขั้นตอนจะคล้ายๆเดิมครับเนยใส่เนยครับ เอาจริงมันเป็นเสี้ยวความคิดผมอยู่เหมือนกันว่าเนยเยอะไปปะวะทำไมก็ไม่ต้องใส่น้ำมันไหม เพราะนี่เป็นคนรู้สึกว่าน้ำมันจริงๆไม่ต้องโอเคใส่เลยอุ้ย ไอ้ต้องลองมาแล้วอุ้ยตอนนี้นะครับช็อกโกแลตมันเริ่มออกมาจากข้างในเพราะช็อกโกแลตมันไม่ใช่ช็อกโกแลตแบบ dark หรืออะไรนี่ เดี๋ยวทำเป็น dark ให้ดูเอาให้แม่ง dark ทั้งคลิปเลย
เพราะแม่งไหม้กันไปหมด
มาหรือยังเดี๋ยวแม่งเอาทีเผลอกูอีก <laughs> มันแว่นมันมีเลนนะอันนี้มันมีเลนนะแต่เปลือกของมันไม่ค่อยละลายว่ะเธอผมว่าได้นะเอาลงครอบแล้วนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล <laughs> แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย มือสมัครเล่นมือสมัครเล่นอ๋อทำงานวันแรกเหรอโอ้ยเอ็นดูกลับออฟฟิศมาวันแรก วันสุดท้ายได้ไหมเนี่ย มาถึงรายการแรกถ่ายก็โวยวายกันแล้ว สีจากลูกอมมันไม่มีเลยนะอาจจะเพราะเราแบบไอ้นี่ไปหรือเปล่า ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับป๊อปคอร์นรสลูกอมช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลนะครับมาดูว่าเป็นยังไงนะชิ้นใหญ่นะอย่างแรก <laughs> สีไม่เปลี่ยนเหมือนในวิดีโอที่พวกเราดูมานะ แม่งกรอบลูกอันไม่ มันอาจจะดูดำเพราะว่า ช็อกโกแลตมันผ่านความร้อนไปอีกอะชอบอันนี้กว่าเมื่อกี้อย่างแรกก่อนเลยมาพูดถึงข้อผิดพลาดก่อนเลยตัวของลูกอมอ่ะจะละลายสีออกมาได้มากกว่านี้ถ้าใช้ไฟอ่อนลูกค้าคนไหนนะครับ ที่ดูอยู่นะครับ เรียนเชิญนะครับ goodday Official นะครับเราต้องการกระทะแก๊สกระป๋องจำนวนมากตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังหากระทะที่สามารถเบาไฟได้แค่ผมแตะฮะ ไฟแม่งเบาฮะอยากให้ไฟเบาใช่ไหมฮะคุณต้องแตะนะฮะแต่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 ตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงเปลี่ยนจากช็อกโกแลตเป็นเม็ดสีครับ เป็นช็อกโกแลตแท้ๆเลยทีนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องสีแล้วใส่เนยก่อนเลยเราจะไม่ใส่น้ำมันใช่ไหม ไฟเบาแต่แรกเลย
เนี่ยไอพอปล่อยแล้วแรงเลย
เฮ้ย ทำงานนี่ละลายแล้วเดี๋ยวใส่ช็อกโกแลตละ แล้วก็กวน กวนเลยฮะ เดี๋ยวแม่งก็ไหม้อีก
นี่แม่งมีดก็ไม่คมซิงก์ก็ปลอมตู้เย็นก็เน่าแอร์ก็พัง
แล้วพี่โค้ชเราอยู่ไหนนะ อ๋อพี่โค้ชเรากิน กุ้งมังกรสามรสจากภรรยาทำอยู่ ลูกน้องล่ะหอยนางรมเน่าอยู่นะ มองว่าพี่โค้ชนี่เป็นสามีที่ฉลาดมาก ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะ ได้แดกด้วยได้คอนเทนต์ด้วยนึกออกปะ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าช่วงต้นรายการที่ผมบอกว่า เมนูนี้ง่ายนะครับ ถ้าคุณมาทำที่ออฟฟิศ goodday อะไรแม่งก็ไม่ง่าย
แต่กลิ่นไหม
ผมว่าหรือน้ำมันมันมีส่วนวะ
A few moments later.
หลังจากที่ เราระลึกได้แล้วว่าดื้อไปก็ไร้ค่านะครับ เราก็เลยตัดสินใจกันว่าเราจะใส่น้ำมันเพราะว่าล่าสุดหลังจากที่ทำออกมาเนี่ย มันไม่ชัดเจนขึ้นมากอย่างบอกไปนะตอนนี้นะใครที่ทำตามพวกเรานะหยุดก่อนนะ ดูให้จบก่อน
แล้วไม่ใช่ว่าตอนจบอันนี้ทำใจไว้ด้วยว่าไม่ใช่ว่าตอนจบผมจะมีทางออกให้พวกคุณนะ
เพราะนั้นดูไว้เป็นอุทาหรณ์ใส่น้ำมันเสร็จปุ๊บเราต้องรอน้ำมันให้เดือดใส่น้ำมันใส่ข้าวโพดใส่เนยโอเค อุ้ย โอ้ยมาแล้วพอน้ำมันมันนำความร้อนไงเอาชิบหายเดี๋ยวโอ้ชิบหายแล้วเอา
เอาแม่งฝาแม่งเล็กไปอีก
แต่จริงป่ะเหมือนร้านละตอนเนี้ยคือรู้ว่าพอใส่น้ำมันอ่ะถูกต้องอ่ะขอโทษเจ้าของสูตรนะครับที่พวกเราดื้อทำเป็นรู้มากแบบ
เฮ้ยนี่มันไม่ต้องหรอกเป็นตัวนำความร้อนแต่ว่าจริงๆเนยก็น่าจะได้อยู่อะไรเงี้ยซึ่งทีนี้ตอนนี้คอมเมนต์ก็คือรันแล้วนะทำไมมึงไม่เอาใส่หม้ออบอะไรไปโน่นนี่นั่น
เก่งเหลือเกิน คนเก่งๆเขาไม่มาดูรายการนี้หรอกนะ มันต้องคนไม่ปกติประมาณนึงนั่นแหละถึงเลือกคอนเทนต์แบบนี้ดูกันอ่ะ ใครที่อยากทำเป็นนะ ดูคลิปนี้จบแล้วไปดูคลิปอื่นเลยถ้าจะทำตาม เทียบกันเลย ช่วงซิมเบิง แน่นอนเราจะไม่ชิมวันนี้แน่นอนนะครับอย่างแรกก่อนเลยนะพอมีน้ำมันเข้ามานะป๊อปคอร์นยังร้อนอยู่นานกว่าปกติ feel กรอบลงหนังเลยไม่ได้กรอบแบบเหมือนของเราอะ ไอ้หนูลูกเล่นเครื่องดูดฝุ่นอะไร
เขาถ่ายรายการกันอยู่โอ้ยมีคนปกติไหมเนี่ยที่นี่เนี่ย
สรุป work ว่ะ ใส่น้ำมันนะหนูโอเคไปเมนูต่อไปดีกว่าและเราเดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วครับต้องบอกว่ารถต่อไปนี้เนี่ยผมเตรียมผิวหนังของผมไว้แล้ว อ่ะ แม่งยากกว่าเดิมแล้วนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนขั้นตอนโดยการเราจะใส่ข้าวโพดไปก่อนแล้วก็แตงโมแล้วก็น้ำมันนะครับแล้วเราจะทำการกวนไปเรื่อยๆ การกวนนี้นะครับ ผมอาจจะเจ็บตัว ตลอดการกวน เพราะทำใจเอาไว้ เพราะนั้น ผมรักคนดูทุกคน WhatTheFood คือรายการที่ผมมาทำแล้วเหมือนใช้กรรมในทุกๆวัน แต่ผมต้องทำเพราะกรรมผมเยอะ กักขังฉันเถิดกักขังไป ฉันเป็นจำเลยของคุณ กวาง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  มันจะออกเป็นรสอะไรวะ เร่งไฟ โอ้สุดเลย
ไม่ได้นั่งใกล้กระทะยิงสุดอามาแล้วโละ
เฮ้ย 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 มาวะ <laughs> โอ้ครีเอทีฟดีใจไหมโอ้โหดีใจน่าเกลียดมาก
ไม่ได้มาเสี่ยงอะไรเหมือนกูเลยแต่ดีใจเกินเหตุมาก
อ่ะกลัวไม่รู้ว่ารสแตงโมกูตัดแตงโมลงไปด้วยโอเคเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเมนูเสี่ยงตายอร่อยง่ายป๊อปคอร์นแตงโม แม่งเอ้ย พูดในใจ เอาเหรอคิดดังไปหน่อยไม่มีกลิ่นแตงโมเอาที่ใกล้ๆแตงโมเลยอะนี่ ไม่มีรสอะไรเลย มันไม่ work เอาง่ายๆมันไม่เข้ากันก็ทำเล่นได้ถ้าว่าง นอบน้อมแบบที่ไม่เคยเป็นกับกูมาก่อนต่อไปแน่นอนนะครับป๊อปคอร์นรส ส้ม ในหัวมีแต่คำว่าอะไรอีกเนี่ยมาลองดูอันนี้เป็นอันสุดท้ายเราจะลองทำนะครับแต่ว่าอันนี้มีแนวโน้มเรื่องกลิ่นมากกว่านะถ้าสมมติเราพูดเรื่องกลิ่นนะซึ่งวิธีจะคล้ายๆกันแต่ว่าเราจะไม่ใส่ส้มลงไปเราจะใช้การปลิ้น แม่ก็ไม่น่าไปสบตาคนศีลเสมอกันเลย เอาเนื้อมันออกมา สารน้ำมันซ่า ขอโทษใครด้วยก็ตามที่ดูแค่หัวคลิปแล้วแบบมาดูตอนท้ายว่า เมนูนี้เมนูง่ายๆตอนนี้คำถามในหัวผมนะครับง่ายอะไรเนี่ย สมมากตอนนี้นะ นี่คือป๊อปคอร์นรส วงเล็บหรือกลิ่น วงเล็บปิดส้ม เอ้ยกลิ่นส้มมีทีนี้รสชาติล่ะ อย่างแรกก่อนเลยนะ รอบนี้เป็นรอบที่ทำตัวป๊อปคอร์นได้ดีที่สุดเลย แต่รสชาติไม่มีอะไรเลยนะฮะ
คุณไปซื้อนะ น้ำหอมดับกลิ่นห้องรสส้มมาฉีดแล้วก็กินป๊อปคอร์นซะ
ขอบคุณครับ และแน่นอนนะครับวันนี้นะครับก็เป็นการทำป๊อปคอร์น5รสชาติผมนนทนนท์ครับ Train to WhatTheFood EP 2กับป๊อปคอร์นรสต่างๆลาไปก่อนสวัสดีครับ